วันนี้ที่มาก็คือ คุณโยมพิมพ์และ
มิกกี้
มิกกี้นะ ก็ได้ไปในงานของอาจารย์เมื่อวานนี้ แล้วก็เกิดศรัทธา หลังจาก วัน เกิดของอาจารย์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยากจะอาราธนานิมนต์ ให้มาทำบุญ ภายหลังจากเสร็จงาน นะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่า อย่างอาจารย์ได้พูดไว้เมื่อวานว่า ศรัทธา ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออก ใจเราถึงแล้ว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนจะมามากมาน้อย สถานที่เป็นยังไงไม่ได้ขึ้น ขึ้นอยู่ที่ว่าใจเรามุ่งมั่น ในการที่อยากจะ มาทำบุญในวันนี้ซึ่งเป็นวันสำคัญของหลวงพ่อ ซึ่งอาจารย์ได้พูดไปเพื่อเตือน จิตเตือนใจพวกเราว่า วันเกิดให้คิดถึงสองคน คือพ่อกับแม่อย่างอาจารย์เป็นตัวอย่าง เมื่ออาจารย์ คิดได้ทำได้อย่างนั้นแล้วอาจารย์ก็มาบอกพวกญาติโยมว่า อย่าลืม นะ เบิร์ธเดย์ของแต่ละทุกคนมันเกิด มีความหมายกับเราก็คือ คิดถึงพ่อถึงแม่เรา อาจารย์จึงมาถ่ายทอดให้พวกเราญาติโยมที่ดูในรายการนี้ทุกคนแหละ สำนึก ลองลงใจจากพ่อจากแม่ก็ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้าฟ้าข้าแผ่นดินผู้มีพระคุณ นะอย่าลืมความกตัญญูกตเวทีนั้นเพราะว่าอะไร เพราะการคิดดีทำดีพูดดีเป็นกรรมดีนะ จะนำมาซึ่ง ความกตัญญูกตเวทีลูกเราหลานเรานะ เราทำให้กับพ่อกับแม่ของเราแล้วไม่มีวันที่จะอับจน นะเชื่อได้เลย แล้วเมื่อเราทำตลอดตลอดจิตใจที่เราฟู อย่าง โยมพิมพ์ อาจารย์สังเกตดู บุญมันเกิดมากในใจเราเนี่ย น้ำตาจะไหล ปิติ ใจมันจะฟูเหมือนมันจะล่องจะลอยอิ่มเอิบนั่นแหละบุญนั่นแหละกุศล ในชีวิตที่เรายังมีอยู่นี่ ก็เป็นสวรรค์แล้ว ถ้าเราทำต่ออยู่เนืองๆ เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว สุคติเป็นที่หวังแน่นอน เหมือนอาจารย์เคยพูดไว้ว่ารถที่มันวิ่งไปน้ำมันมันก็พองเห็นไหม ชีวิตของคนเรานี่มีขึ้นมีลง มีโลมีไฮ ในสมัยใดที่มันหายนะ เราอย่าประมาท รีบตักตวง เพราะมันไม่แน่นอนพุทธองค์ได้ตรัสไว้แล้ว ว่ามันเป็นอนิจจัง นะไม่เที่ยงแท้แน่นอนฉะนั้นเมื่อใดก็ตาม อย่างว่านิโรธรังสีที่มีให้เราเนี่ยซึ่งหายากมากนะ หายากมาก1 ใน 100อาจารย์พูดได้เลย นะในบรรดาลูกศิษย์ของท่านอาจารย์เนี่ย นะเรานึกย้อนไปถึงอนาถบิณฑกะเศรษฐีครั้งพุทธกาล จะมีใครสักกี่คน ที่ทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้วยกถวายพุทธองค์ เห็นไหม มีที่มาที่ไป ฉะนั้นเราทำเพียงนิดๆหน่อยๆนะแล้วเราเกิดภูมิใจเก็บตะตวงไว้ สะสมไว้ นะเมื่อมีโอกาสยังมีชีวิต อย่างพวกเรานี่ เรารอไปจนกระทั่งพ่อแม่ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วอาหารดีๆไม่ท่านทานท่านฉันนี่ ตอนนั้นมันฉันไม่ได้แล้ว ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นี่แหละ หรืออย่างประเพณีของพวกเราน่ะพอพ่อแม่ตายแล้วไปเคาะลงศพพ่อพ่อแม่แม่ รับศีลรับพรนะนี่อาหารจัดไว้ มันไม่ กินไม่ได้หรอกมีแต่แมงวันนั่นแหละมันจะกินน่ะนะเห็นไหม อันนั้นเราเปลี่ยนค่านิยมซะ ทำให้ท่านก่อนที่ท่านจะสิ้น ไม่ใช่ว่ามากมายหรูหราพ่อกับแม่ไม่ต้องการอะไรกับเราหรอกนะ พ่อกับแม่เนี่ยเป็นผู้ให้ ลูกนะดูดิเห็นไหม อย่างอาจารย์อยู่ตามชนบทเนี่ย เข้าใจดี บิณฑบาตไป ในหมู่บ้านนะบางทีอาหารดีๆที่พ่อแม่ใส่บาตรลูกเดินวิ่งมา ร้องไห้อยากจะกิน พ่อแม่ก็ยังจะใส่บาตร ดูดิ น้ำใจน่ะขนาดไหน ฉะนั้นพวกเราน่ะ เห็นแล้วมีความหมายว่าวันเกิด birthday พวกเรานั้นให้คิดถึงสองคนนี้ ทำให้ท่านตอนท่านยังมีชีวิตในขณะที่เรายังมีชีวิต นะซึ่งอาจารย์ไม่ได้พูดไว้เมื่อวานก็คือว่าการที่เราทำบุญทานการกุศลอย่างนี้จิตใจมันฟูแล้วเนี่ย ตายก่อนที่จะตาย การภาวนาก็คือการเตรียมตัวตาย การเตรียมตัวในการที่จะเดินทางไปสู่ภพภูมิอื่น นะเหมือนกับเราจะเดินทางไปต่างประเทศ เราเตรียม กระเป๋าให้เรียบร้อย ดูความเรียบร้อยของเรา แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เครื่องใช้บริโภคใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย เพราะภพภูมิมันนี่เนี่ยเหมือนกับเราจะเดินทางไปต่างประเทศไม่ได้แตกต่างกันเลย ผู้ใดที่ไม่ประมาทเตรียมไว้อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้า นะ เพราะใน ชีวิตหลังความตาย ไม่มีเซเว่นให้เราได้ซื้อนะไม่มีแมคโครโลตัส ได้รับเฉพาะตอนที่เราเป็นมนุษย์นี่ นะผลนี้แหละมันจะเกิดเป็นทิพย์ วิมานรอเราไว้ แต่เราก็อย่าให้มันเกินเลยไปจนคิดว่าเราจะไปสู่พระนิพพานดับสูญไปหมดกิเลสไม่ต้องถึงขนาดนั้น เราเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยมมีครอบครัวผัวเมียอยู่นะเอาแค่เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วก็คิดอยู่เสมอว่าตอนนี้เรายังมีชีวิต แต่ชีวิตหลังความตายน่ะก็คือสิ่งที่เราเตรียมไว้เหมือนกับเรามี เงินฝากไว้ในแบงก์ สิ่งที่เรามีในโลกมนุษย์ตอนนี้เราทำลงไปมันก็คืออริยทรัพย์ ที่อยู่ข้างหน้าเรา ดังนี้เป็นต้น ซึ่งเมื่อกี้นี้นะ ที่โทรศัพท์นั่งอยู่ตรงนั้นก็คือว่า คุณติ๊กลิซ่านะ พรุ่งนี้มะรืนนี้จะเป็นวันเกิดของแม่คือโยมติ๋ม ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทศตั้งแต่สมัยยุคต้นๆนะ ตอนนี้ก็อายุมากแล้วก็เลยบอกว่า พอดีแหละ คุณยายแสงอ่ะนะ ท่านจากไปแล้วจริงๆท่านจองเจ้าภาพไปแล้ว นะ ที่จะถวายที่น่านในโครงการ10 บาทสร้างได้10 โบสถ์ ซึ่งน่านนี้ก็เป็นโครงการของท่านอาจารย์เองคิดขึ้นมาเพื่อจะทำให้ ถวายเป็นพุทธบูชาให้กับองค์หลวงปู่เทศและพระศาสนาโดยมีท่านอาจารย์เค นะ ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นคำว่าอริยทรัพย์ของเราเนี่ย ไฟไหม้ไม่ได้ นะความภูมิใจอันนี้ ขโมย ไม่ได้ น้ำไม่ท่วม นะ มันฝังอยู่ในเหมือนกับเรามีชิป นะเนี่ยฝังไว้ ฉะนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่า เราไม่ตกต่ำแน่นอนทีนี้มันผลตามไปนะ อย่างเราเห็นไหมคนปัจจุบันนี้ที่เขาเกิดมีฐานะ นะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดจับ อากาศก็ เป็นวัตถุเงินทองหมด เพราะอย่างนี้แหละเพราะเขาทำในชาตินี้ พอเขาสิ้นไปเขาก็ ไปเสวยมุติสุขหมดอายุไขเขาก็ลงมาเกิดสิ่งที่เขาทำอะไรมันตามมา อย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน นะ ทำไมบางองค์มีญาติโยมเยอะแยะ เพราะเป็นบริษัทบริวารของท่านนะท่านทำมาแล้ว นะ ซึ่งอาจารย์พูดอย่างนี้ มันเวอร์เกินไปไหมอาจารย์ไม่เวอร์ นะดูพระศรีวลี นะ ขนาดพุทธองค์ก็ยังไม่เท่า เพราะอะไรเพราะท่านทำไว้ เห็นไหมที่มาที่ไปฉะนั้น ล้วนแล้วแต่มาจากเหตุทั้งนั้น เหตุที่เราอยากจะได้ในชาตินี้ถ้าเราไม่ทำเหตุไว้ตั้งแต่ก่อนโน้น ผลมันก็ไม่เกิด ดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นในวันนี้นะหลังจากผ่านไปแล้วหรือว่าวันนี้เป็น วันเกิดของอาจารย์แหละ birthday เลย23เลยเนี่ย เมื่อวานนี้เป็นวัน22นะ ก็ขอให้พวกเรานั้นระลึกนึกถึง บุคคลสองบุคคล คือพ่อกับแม่ของเรา ก่อนเพื่อนเลย อันดับแรกเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น ใครที่คิดว่าร่างกายอัตภาพนี้เป็นของตัวเองใช่ครึ่งหนึ่ง นะคือความคิดของเรา เราคิดว่าเป็นของเราแต่อีกครึ่งหนึ่งคือของสองคนนี้ พ่อกับแม่ทำให้เราได้เกิดขึ้นมา ฉะนั้นใครที่คิดจะฆ่าตัวตายน่ะมันไม่ใช่สิทธิของคุณนะร่างกายเนี่ย ไม่ใช่ 100% นะ คุณมีครึ่งเดียว สิทธิอีกสิทธิหนึ่งคือสิทธิของพ่อของแม่ ถ้าจะฆ่าตัวตายเนี่ย ขออนุญาตหรือยัง แต่เราส่วนมากแล้วเราจะไปคิดว่า มันเป็นของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ ใช่แต่ไม่ใช่อย่างกรณี ยุคทุกวันสมัยนี้ ที่เด็กรุ่นใหม่เขาพูดกันนะในโลกโซเชียลบอกชีวิตของฉัน นะอาจารย์ไปดูคลิปหนึ่งแล้วมีเด็กผู้หญิง แล้วแม่ส่งโทรศัพท์ให้ดู นะ อายุยังน้อยอยู่ไปขายเนื้อขายตัวขึ้นมาแล้วแม่ก็บอกหนูหนูดูนี่ดิ เด็กคนนั้นตอบว่าชีวิตของฉัน ฉันทำอะไรก็ได้ ใช่แต่ไม่ใช่ ครึ่งเดียวคือความเห็นของคุณอุปทานของคุณครึ่งเดียว เป็นของคุณแต่อีกครึ่งหนึ่งนะ ของพ่อของแม่ ถ้าสองคนตายายนะพอมึงออกมาจากโลกนี้นะ ลอดตีนสินออกมานะ เอาหน้าคว่ำใส่หมอน นะ มึงก็ไม่ได้เกิดแล้ว <laughs> เห็นไหม ยิ่งมองไปไกลเข้าไปอีกนะ ไปดูสัตว์สาวาสิงเห็นไหมไม่ต้องอื่นไกลไปดูลูกไก่ไปลูกเจี๊ยบอ่ะเห็นไหม เหยี่ยวบินมาเนี่ย ลืมตัวเองเลยตีกับเหยี่ยวเลย เพื่อจะรักษาลูกเจี๊ยบเห็นไหม ขนาดนั้นนะแต่เรานี่ได้อัตภาพมาขนาดนี้แล้วนี่เรายังไป หลงระเริงไปเชื่อเสพสังคม เพื่อนเอาเป็นเพื่อนเป็นสรณะถามหน่อย เพื่อนมึงไปตายด้วยกับมึงได้ไหม อย่างกรณีที่ไปติดคุกติดตารางกันเนี่ยเห็นไหมล่ะ เพราะความผิด เวลาสนุกก็สนุกด้วยกัน ยิ้มหัวด้วยกันแต่เวลามึงเข้าคุกนะมึงเข้าคนเดียวนะ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในวันเกิดเบิร์ธเดย์ในวันนี้นะ อาจารย์ในปีนี้ อาจารย์ได้พูดไปว่าไม่ใช่ว่าได้มานะ เสียไป72 ปีแล้ว อีกข้างหน้านี่ไม่รู้ มันจะดับศูนย์เมื่อไหร่ นะก็อยากจะให้สติกับพวกเรา ว่า ระลึกย้อนกลับมาอย่าส่งออกไป ระลึกดูตัวเอง เช็คตรวจดูตัวเองว่าผ่านมานี่ สุขทุกข์ ชีวิตของเราในเส้นทางนี้ นะ เราภูมิใจหรือยัง นะ การที่เกิดมาในโลกอันนี้ เป็นมายาว่ามีหมู่มีคณะมีมนุษย์เยอะจริงๆแล้วถ้าเราประพฤติปฏิบัติในศีลในธรรมแล้วมันเหมือนกับเราเดินอยู่ในทะเลทรายคนเดียว นะโอเอซิสคือบุญบ่อน้ำนั่น คุณหาเจอหรือยัง ในเส้นทางสายนี้ ดังนี้เป็นต้น นะเตือนตัวเอง นะ แล้วเราก็จะมีสติระลึกนึกได้ ในการพูดในวันนี้ก็คือการพูดในแนวมรณานุสติ นะให้พวกเรานั้นลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมานะอย่าไปหลงไหลได้ปลื้ม กับแสงสีดีลาดกับโลกใบนี้เราเป็นแต่เพียงผู้มาอาศัยซึ่งตัวอาจารย์เองก็คิดอย่างนั้นอยู่เสมอ จนเดี๋ยวนี้นะ ฉะนั้นชีวิตของอาจารย์อย่างเราดูในคลิปว่ามีบางคลิป ที่อาจารย์พูดว่าชีวิตคือการเดินทาง แต่ถ้าเราคิดไม่ถึงเราก็คิดว่าต้องนั่งรถนั่งเรือนั่งเครื่องบินเดินทางไปรัฐนั้นรัฐนี้มุงนั้น ไม่ใช่เลย อันนั้นยังการเดินทางข้างนอก ส่วนการเดินทางข้างในนี่คือจิตเป็นกุศลและอกุศล นะเรามีหรือยังเราตรวจตาเราหรือยังอย่างปีใหม่ปีเก่าที่เกิดขึ้น แท้ที่จริงความจริงความสัตย์ถ้าเราพิจารณาด้วยภาวนาที่มีความสงบลึกลงไปแล้วนะ มันมีแต่มืดกับแจ้ง นะ แล้วเราก็สมมุติกันขึ้นมาว่าปีนี้ birthday ปีนี้ปีใหม่ happy birthday หลากหลายมากมาย ซึ่งเราก็เป็นคนคิดขึ้นมาทั้งนั้นแหละแล้วโลกเขาก็เป็นกันแล้วก็แฟชั่น ทำสืบๆต่อกันมาฉะนั้น สมมุติ เพราะว่าคนหมู่มาก วิมุตติคือความจริง ฟังอย่างนี้โยมก็งงอีก สมมุติก็คือโลกทั้งหลาย แฟชั่นทั้งหลายที่เกิดขึ้นเชื่อตามกันมาแต่วิมุตติคือ เกิดแก่เจ็บตาย ชาติไหนบ้างที่ไม่เกิดแก่เจ็บตาย นั่นความจริง จากธุลีดินสู่ธุลีดิน เราเห็นอย่างนี้นะใจของเราก็ ล่องลอยฟู ปีติ แล้วเราก็บอกตัวเราว่าจะทุกข์ไปอะไรกับในกับวันนักหนาถ้าเราไม่มีความคิดจิตของเราไม่ไปยึด นะไม่เกาะเกี่ยวไว้ใจเราก็ บริสุทธิ์พุทธะขึ้นมาเห็นไหม ถ้าพูดก็ง่ายก็ง่ายนะถ้าพูดว่ายากก็ยาก นี่แหละคือสิ่งเหล่านี้ ที่เราควรรู้ควรเห็น ในขณะที่เราเกิดมาชาติหนึ่งได้พบพระพุทธศาสนา ได้เกิดในประเทศไทยอันประเทศที่เป็นอุดมมงคลซึ่งในต่างประเทศเขา แสงซองสรรเสริญนะ มีพระราชามหากษัตริย์นะมีคิง นะ คอยดูแลปกปักรักษาเราลองคิดดูเห็นไหมหลายๆประเทศที่ไม่มีคิงนะ ก็สูญสลายไป แล้วเรา คนไทยตอนนี้นะอยู่เย็นเป็นสุขเห็นไหม อุดมสมบูรณ์นานาชาติ ต้องการ แม้แต่ในภูมิภาคมรสุมพัดมา ทาง อ่าวตังเกียก็มาเจอเวียดนามกัมพูชา นะ มาจากฝั่งอินเดียอันดามัน นะ ก็มาเจอพม่า เราอยู่ตรงกลางเห็นไหมหนักก็เป็นเบา อันนี้คือภัยธรรมชาติ ฉะนั้นเรา ไม่ภูมิใจเหรอ และมีพุทธศาสนา หยั่งรากลงไปในใจของเราเนี่ย นี่อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในวันนี้ได้มีโอกาส มา ฉลองศรัทธาญาติโยมที่มีศรัทธาภาษาทะ เห็นว่าสิ่งที่ปฏิบัติลงไปนั้น จะเป็นอริยทรัพย์สำหรับตนเองนะตลอดถึงครอบครัวผัวเมีย นะ แล้วก็เป็นทรัพย์ภายในที่สู่จะไปสู่อนาคต นะเพราะ ความคิดเห็นญาณทัศนะของเขา ว่าสมบัตินี้เป็นของเขา เขาจึงได้กระทำบำเพ็ญบุญดังนี้เป็นต้น ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลาย นะ ในโอกาสที่อาจารย์ มีเวลาถึง72ปีในวันนี้ ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายนั้น จงมี อายุ วรรณะสุขะพละ และมีดวงตาสว่างกระจ่างแจ้ง ตามคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทุกท่านทุกคนเทอญ นึกออกจากใจของเราแผ่เมตตาให้เทวดา ดูแลอารักขาเทวดาประจำตัวเทวดาในสถานที่ เทวดา ที่อยู่ใน ห้วงอากาศนะทุกวิญญาณพ่อแม่ปู่ย่าตายายสรรพสัตว์น้อยใหญ่ไม่มีประมาณ เราเทพอมิสมากายทุ่งหมู่เรานะ นึกในใจของเราอย่างนั้นเวลาพระท่าน ให้พรนะ ต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะจะมิจจตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนารโสยถามณีโชติระโสยถา
สาพี ติ
โย วิวัญชันตุสัมปโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ติ ขายุโกภ วะอภิวาทนาสี เรสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง วาลังสัพพบุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเต อุปัฏฐวาสัพเพเต ทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังสุทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสจะอายุจะเชวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต